สวยความสวย
อยู่สวยคนเดียวไม่ได้นะ พวกเราต้องสุดดูดีด้วย
You filter six pack นะ filter six pack you have have filter six pack.
โอเคโอเค
เฮ้ย ไม่ดีอ่ะ ลูก
ดีอ่ะ
your your camera ไม่ดีอ่ะ
ไม่มี filter. You want the filter ใช่ไหม Can can give you filter.
ไม่ทันแล้ว ไป
Six pack.
หนึ่งสองสามค่ะอีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามค่ะเอาอีกนะคะ
สวยหรือเปล่าเนี่ย
เอาอีกค่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม
พี่พงษ์พี่พงษ์ต้องกอดอกแล้วแหละ ถ้ากอดอกมันจะปิด
ไม่มีถูเลย
พี่พงษ์กอดอก again again อีกทีเอาแบบ
ไป
โอเค
จะได้จะได้จะได้แบบว่า
มีโลโก้อีกข้างนึงเห็นไหมล่ะ
ไปโตสมอยูโกข้างหน้านี่
เออบังไว้หน่อย
คุยอันต้องมานี่นิดนึงเออจะได้บัง
เออโอเคโอเค
ได้ค่ะนี่แหละหนึ
เดี๋ยวหัว่เอียงสิหัวมัน
งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะ
เอออย่างเงี้ยสวยอย่างเงี้ย
หนึ่งสอง
หัวต้องมาอย่างนี้โอเค
โอเค
คงไม่ดีไปกว่านี้ละช่างมันเถอะพี่พงษ์
เดี๋ยวนะคะ
เออ
ไปดูกันนะคะ
เดี๋ยวก็เต็มฟีดอ่ะ
Good good.
ความจริงก็คือความจริง
นะคะ
ไม่จริงค่ะ
พี่แจนลงบิ๊กนะ
หืม
เก็บตังค์แล้วเหรอ
นะ
โอ้
พี่แจนให้น้องถือนี่แล้วก็ถ่ายเลยอิ่มจังห่อกลับบ้าน
ขุยอัน
哎
อิ่มจังห่อกลับบ้านอยู่
，things all give me so many 呀。
For this night
OK。
สุดยอด อันไหนของพี่พงษ์คะอ่านี้หมดนี่ของพี่
น้องเอาแต่กุ้งกับนี่ใช่ไหม
เอาเอาเอาแค่กุ้งกับเนื้อพอค่ะเดี๋ยว
อ่า
ทานเยอะเกินทานไม่หมดทานไม่ทัน
Photo back. Photo.
ต้นอะไรอ่ะวาซาบิเนี่ย
สวยแล้วนี่เห็นไหมสวย
นะ
欢迎
ชี
สวยความสวย
อยู่สวยคนเดียวไม่ได้นะ พวกเราต้องสุดดูดีด้วย
You filter six pack นะ filter six pack you have have filter six pack.
โอเคโอเค
เฮ้ยไม่ดีอ่ะลูก
เตี้ย
โยโยคาเมล่าไม่ดีอ่ะ
ไม่มี filter. You want the filter ใช่ไหม Can can give you filter.
ไม่ทันแล้วไปขอบคุณนะคะ
ครับนี่ครับ
เรา
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยเราจะไปแล้วคุยกันไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
มีบัตรเครดิตซิตี้แบงค์ ยู โอ บี เอส ซี บี ไหมคะเจ็ดสิบเก้าห้าเปอร์เซ็นต์
อะไรนะ
มีบัตรเครดิตซิตี้แบงค์ ยู โอ บี เอส ซี บี
ของเรามีอันนี้
เอส ซี บี
สมาชิกไม่ใช่
มีสมาชิกไหมคะ
มีนะ
สมาชิกไม่มีนะ
มีสิที่ทำไว้ที่หัวเป๋า
อ๋อ
เบอร์โทรชื่อ
โอเคสาขาไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฮัลโหลเจ๊อืม
แล้วก็ชื่อนะคะ
ใช่
ชื่อใช่ไหม
ถ้าไม่มีก็ของหญิง
เออปฏิบัติภารกิจใช่ใช่เมื่อวานโดนโบ๊ทบ่นแล้วเนี่ยอืมไม่ได้ <laughs> ค่ะเดี๋ยวคุยกันค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
噔噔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 。
ขอบคุณมากค่ะ
陈亚白红男
จ้าเออโยโยชิชแวร์
，off life，off life，
คุยอันอันนี้
包包
โอเค
ให้
，off life 啦，喷喷，เจอกันค่ะ
Say thank you again. Say thank you พี่โรส say พี่พงษ์อีกที
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
See you next time.
Okay, see you next time.
ภูเก็ต you go ภูเก็ตโอเค
Okay, okay, I go go back. 进，go to play.
เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันต่อใช่ไหมฮะ
Bye.
น่าจะ
See you.